สวัสดีครับผมวันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้รับมีดหมอ สายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่มีพุทธคุณ เข้มขลังนะครับ แล้วก็หายาก ครับ นานๆจะได้เจอตัว จริงสวยเดิมๆนะครับ ออกจากชาวบ้านมาสักเล่มก็ต้องรีบซื้อนะครับ เพราะว่า เราพิจารณาดูแล้วเป็นมีดที่แท้สวยเดิมนะครับ เหมาะที่จะเอามาทำเป็นคลิป วิดีโอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็เลย ได้มา2เล่มครับวันนี้ นะครับ เป็นหลวงพ่อ กันวัดเขาแก้วนะครับ กับหลวงพ่อพันวัดเขาล้อนะครับ ชื่อจะคล้ายๆกันนิดหนึ่งนะครับ วัดเขาแก้วกับวัดเขาล้อนะครับ มีดหลวงพ่อกันนะครับ มีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเล่มนี้จัดว่าเป็นเล่มที่สวยดูง่ายที่สุดนะครับ นะก็เลยต้องตัดสินใจซื้อนะครับ ถึงจะมีสภาพ ชำรุดนิดนึงตรงที่ฝักนะครับ ตรงที่ฝักแล้วแหนตรงปลายฝักเนี่ยหายไปนะครับ หายไปนี่ก็ไม่ใช่ว่าหายเมื่อ เดือน2เดือนที่แล้วนะครับ นี่หายมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ เจ้าของก็ยังใช้อยู่ในสภาพนี้นะครับ เราเห็นแล้วก็ พิจารณาดูแล้วเป็นมีดที่แท้ สวยเดิมดูง่ายก็เลย ต้องตัดสินใจนะครับ เพราะนานๆจะได้เอามา หาตัวจริงนะครับ เอามาให้ชมกัน มาเริ่ม พิจารณากันเลยก็ อย่างมีดที่แท้ดูง่ายนะครับ ก็ดูที่ เป็น step step ไปนะครับ ดู อย่างผมพิจารณาให้ดูก็ ดูความเก่าของงาเห็นไหมครับ นี่ครับความเก่าของงาสีดำงานะครับนี่เก่าธรรมชาติ งาธรรมชาติจะปีลั่นเป็นแบบนี้นะครับ จะปีลั่นเป็นแบบนี้นะครับ พิจารณาดูความเก่าของงาที่เป็นงาธรรมชาตินะครับ แล้วดูแหน มีดหมอของพ่อกันนะครับ แหนมีดหมอหลวงพ่อกันก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหนที่เจอจะเป็นแหน55แหน66อย่างเงี้ยนี่ครับนี่นับตัวแหนนี่ครับนี่1 2 3 4 5นะครับ เป็น5ก็นับที่เส้นนี่แหละครับ นะแล้วก็ตัวบนก็เป็น 1 2 3 4 5 เหมือนกันนะครับนี่เขาเรียกแหน55นะครับ นี่ดูสาเงินเห็นไหมฮะดูสาเงินนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูง่ายนี่แล้วก็ดู นาค <laughs> ติดอ่างซะแล้ว <laughs> นี่ครับดูนาคนี่นะครับนี่ เป็นนาคเก่าเป็นแบบนี้นะครับดูความเก่าของงาเห็นไหมครับ รอย ควั่นเขาเรียกรอยควั่นเนี่ยก็ยังเก่าได้ข้างในเนี่ยนะครับเพราะว่า ต้องเก่าจากข้างในเอาด้วยนะครับไม่ใช่เก่าแต่ข้างนอกแล้วข้างในใหม่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับต้องเก่าข้างในด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ดูความเก่า อันนี้เราก็มาดู ใบนะครับ อันนี้ก็เป็นใบเหล็กขาวนะครับใบเหล็กขาว นะครับนี่ใบเหล็กขาวสวยงามตอกเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับตอกเป็นลายหน้าเกี้ยว นะครับคมชัดลึกนะครับ นี่ นะครับดูการตอกอักขระ นะฮะนี่ สวยงามไหมครับค่อยๆไล่ดูนะครับนี่ มีการตอกที่สวยงามนะครับ ทรงใบสวยมากนะครับนี่สันปะหมอ นี่ไหมครับพอมาถึงนี้ก็จะแทงพอนี้ก็จะเป็นยาวเรียบมาพอมาถึง slope ตรงนี้เขาก็แทงหลบมุมนะครับเขาก็เรียกสันปะหมอนะครับ นะครับมาดูการเข้ากันนี่ก็เข้ากันแห้งเดิมนะครับนี่ดูตัว ดูการเข้านะครับสนิทเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราพิจารณาง่ายนะครับเนี่ยทำให้เราพิจารณาง่ายเก่าแห้งเสมออย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้เราดูพิจารณาง่ายนะครับว่าเป็นมีดเข้าเดิมนะครับ นี่คือการตอกอักขระยันต์ก็ตอกได้สวยงาม ชัดเจนนะครับนี่ สนิมปะทุอย่างเงี้ยครับเป็นจุดที่เราเห็นนะครับมีดหลวงพ่อกันนะครับไม่มากก็น้อยต้องมีให้เห็นนะครับ <laughs> ต้องมีให้เห็นเพราะเราจะได้ยืนยันว่าเนี่ยเป็นเหล็กขาวนะครับไม่ใช่ใบสแตนเลสนะครับ ก็จะทำให้เราพิจารณาง่ายขึ้นนะครับ ดูลักษณะการตอกอักขระอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ดูความเก่า ดู การตอกมันก็ได้เล่มนี้ก็จัดเอาเป็นเล่มครูนะครับจัดเอาเป็นเล่มครูได้เลยนะครับเพราะว่าอักขระตอกสวยสละสลวยสวยงดงามนะครับแล้วก็การเข้าข้างเข้ากันเราก็เอาไว้ดูเป็นของเอาไว้ดูเป็นครูได้นี่ว่าการเข้าข้างเข้ากันจะต้องแห้งเดิมแบบนี้นะครับเราจะได้มีดเดิมมีดแท้นะครับ แล้วก็ สวยทุกมุม <laughs> นะครับสวยทุกมุมมอง <laughs> มาดูแหนที่ฝักกันบ้างนี่ฮะนี่แหนที่ฝักก็จะเป็นแหน นี่ดูสนิมดูสากเขาจะกินอย่างเงี้ยมีดที่ใช้มา สมบุกสมบันหน่อยนะครับก็จะมีร่องรอยของสนิมของสาเงินให้เห็นอย่างเงี้ยครับ มีการสาเงินขึ้นนะแล้วก็เงินตัวนี้จะขาวนี่นะครับ เนี่ยครับหลักการพิจารณาง่ายๆอย่างนี้แหละครับไม่ได้พิจารณายากอะไรนะครับเล่นมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันถ้าเราเปิดใจศึกษาเราก็จะจับถูกทิศถูกทางแล้วก็จะศึกษาง่ายเลยนะจะศึกษาง่ายเล่นง่ายนะครับไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับมันเป็นอะไรที่ศึกษาง่ายเข้าใจง่ายอ่ะนะครับสำหรับ อันนี้ก็มาชม เล่มหลวงพ่อพันนะครับหลวงพ่อพันวัดเขาล้อนะครับอันนี้เป็นด้ำงานะครับเป็นด้ำงาฝักงา เป็นด้ำงาฝักงาแหนเงินเห็นไหมครับ ก็จะสากินสนิมก็อย่างนี้แหละครับนี่ ก็จะดูสาดูสนิมเหมือนกันครับเหมือนกับหลวงพ่อพันหลักการดูก็จะไม่ได้หนีห่างจากกันมากนะครับเนี่ย ดูสนิมดูสา นะครับแล้วนี่ก็เป็น แหวนรัดด้ามนาคนะครับ ให้ดูความเก่าของงาอย่างเงี้ยครับ งาก็เก่าถึงอายุประมาณ 2520 ขึ้นมานะครับ นะไม่ใช่ว่า จะ นี่ความเก่าของงานี่เห็นไหมครับ เล่มนี้เป็นใบ4นิ้วนะครับเป็นใบ4นิ้วด้ามงาฝักงาเขาเรียกไซส์กระเทย <laughs> นะครับก็ เป็นศัพท์เรียกเขานะครับว่าเป็นศัพท์เรียกว่าใบ4นิ้วก็จะเรียกไซส์กระเทยกันนะครับ นี่ดูใบเหล็กเป็นไงครับดูการตอกอักขระสวยงามนะครับ ตอกยัน ยันตัวนี้จะเป็นยันประจำองค์ของหลวงพ่อพันวัดเขาล้อนะครับเนี่ย เห็นนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับในทั้งสองฝั่งจะเป็นยันนะครับ แล้วก็เป็นใบเลดนะครับอันนี้ใบเลดนะครับแต่ก็เป็นเลดยุคเก่าเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นเลดยุคเก่านะครับจะไม่มีสนิมปะทุให้เห็นเลยเห็นไหมครับจะเป็นเลดใส นะครับเลดใสคงทนสวยงามแต่ก็ ด้วยความเก่านะครับก็ประมาณ 20ก็ประมาณ40ปีนะครับก็ประมาณ40ปีแล้วก็ ถึง50ปีนะครับก็ดูความเก่าของเลดก็จะ เหลืองละเห็นไหมจะไม่ขาวจั๊วใสวิ่งนะครับแต่ก็จะเหลืองอมเหลืองก็คือมีความเก่าของเลดนะครับ แล้วก็การตอกอักขระนั้นจะตอก ได้สวยงามนะครับแล้วก็การเข้าข้างเข้ากันก็จะเข้าข้างแห้งเดิมอย่างนี้เลยครับนี่ นะครับนี่ นะครับ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขยื่นนะครับ ไม่มีการถอด ก็เป็นของเดิมของคู่ตัวอย่างนี้เราก็เป็นหลักพิจารณานะครับว่ามีดแท้ สวยเดิมนั้น เจอก็ต้องรีบซื้อนะครับ ส่วนหลวงพ่อพันเล่มนี้ก็นานๆจะเจอนะครับไซส์กระเทยเนี่ย ไซส์กระเทยนี่นานเจอนะครับไม่ใช่ว่าจะเจอบ่อยแล้วก็คง คิดว่าคงจะมีน้อยนะครับคิดว่าคงจะมีน้อยที่เป็นไซส์กระเทยด้ามงาฝักงานะครับ ผมคิดว่าคงจะมีน้อยถึงไม่ค่อยได้มีออกมาสู่สนาม ให้เห็นมากมายก็เห็น เล่มนี้นะครับเห็นเล่มนี้เป็นเล่มที่3นะครับตั้งแต่เล่นหามีดหมอมาก็จะ20 ปีละนะครับก็เพิ่งเห็นเป็นเล่มที่3ก็เลย เมื่อมาเจอเล่มสวยอย่างนี้ก็ต้องตัดสินใจซื้อนะครับเพื่อจะเอามาทำ เป็นคลิปให้พี่ๆน้องๆที่สนใจมีดหมอ นะครับที่สนใจมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันแล้วก็ในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับว่า มีหลวงพ่อองค์ไหนมั่งนะครับเราก็พยายามจะสแสวงหานะครับเอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับเพื่อ จะได้มีความรู้หลากหลายนะครับจะได้มีความรู้หลากหลายในสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพันนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัน ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพันเล่มนี้จับผิด ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพันหรือว่าหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับก็ แบ่งบูชาได้นะครับเอาไว้เก็บ เป็นเล่มครูเอาไว้เก็บเป็นเล่ม ศึกษานะครับ เพื่อจะได้ไม่หลงทางนะครับเราซื้อแบบนี้ นะสมมุติว่าเราซื้อแบบนี้พอซื้อไปแล้ว เราส่องนะครับเราส่องให้เห็นให้เกิดความรู้นะครับให้เกิดความรู้ในความรู้เรื่องไหนก็เรื่องของดูความเป็นงานะครับดูเรื่องของความเป็นงาธรรมชาติความเก่าของงาแบบนี้ เราก็จะได้มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ดู ความเก่าของเงิน สาสนิมกินเงินเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อักขระการตอกเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยเราซื้อไปเล่มครูได้นะครับถึงจะแพงหน่อยแต่เราก็สามารถซื้อเป็นเล่มครูได้นะครับเพื่อเอาไปศึกษาเพื่อเอาไปหาความรู้ให้กับตัวเองนะครับเราก็ พอเรามีความรู้ ที่แน่นแล้วว่า เราสามารถเดินสนามได้เลยนะครับสามารถเดินสนามหาซื้อของได้เลยละนะครับ แล้วก็เล่มนี้เก็บไว้เป็นเล่มครูก็ยิ่งดีละครับ แล้วก็ส่วนหลวงพ่อพันธ์นะครับส่วนหลวงพ่อพันธ์วัดเขาล้อก็ถ้าเกิดมีพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับที่จะเกิดไปบูชาที่เป็นในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับก็ทักถามกันได้นะครับนะทักถามกันได้ราคาก็อยู่ที่ เราสองคนนะครับมาและสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอยุติไปเพียงเท่านี้นะครับต่อไปก็จะพยายามสรรหาเสาะหาแสวงหานะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมมาทำคลิปให้ได้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องยุติไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าแล้วก็จะมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ